สวัสดีครับ ของัดนิดนึง อืม มา ประมาณนี้น่าจะเห็นกัน กลับมาสอนอีกครั้งนะฮะ หลังจากรอบก่อนสอนวิธีการประกอบเคส สอง ดี E-ATX ไป แล้วก็เคส สาม ดี E-ATX ไป ครั้งนี้มาสอนวิธีประกอบเคส สอง ดี นะครับ แต่ไม่ใช่ ATX แต่เป็น สอง ดี E-ATX ซึ่งวิธีการประกอบก็เหมือนกับ สอง ดี ATX เลยนะฮะ เพียงแต่ว่ามันจะใหญ่กว่านะฮะ เป็น E-ATX รุ่นรุ่นที่ใส่เมนบอร์ดระดับพวกใหญ่ๆหน่อยได้นะครับ นี่นะฮะ มันจะมีชิ้นส่วนสองอันนะฮะ แล้วก็สามเหลี่ยมสองอันนะฮะ เป็นเป็นฉากนะครับ เอาไว้ยึดยึดฐานสองอันนี้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลย แกะสามเหลี่ยมออกมาก่อนนะครับ สามเหลี่ยมสังเกตนะฮะ มันจะมีสามรู มีอยู่รูนึงนะที่ไม่มีช่องนูนๆนะฮะ ส่วนสองรูเนี่ยมันจะมีช่องนูนๆ มองไกลๆจะไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่า อ่ะ เห็นไหมน่าจะมี น่าจะเห็นนะเนี่ยเนี่ยมันจะมีรอยนูนๆอยู่สอง สองรูนะ อีกรูนึง อ่า ไม่มีรอยรอยนูนๆนะครับ อ่ะ ส่วนอันนี้คือฐานนะครับ ฐาน วางไว้อย่างนี้นะฮะ ก็คือวางอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ โล่งๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องวางคว่ำลงนะครับ คว่ำก็คือหมายความว่าสามารถสอดนิ้วเข้าไปในร่องได้นะครับ นี่นะครับ วางอย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวขอสังเกตนี่โอเค อ่ะ วางอย่างนี้ให้ อ่า ร่องพวกนี้อยู่ฝั่งนี้ ส่วนที่ไม่มีร่องอ่ะอยู่ฝั่งนี้ นั่นหมายความว่าที่ไม่มีร่องเนี่ยอยู่ด้านหน้า ที่มีร่องอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนแผ่นนี้แผ่นเล็กๆยาวๆนี่นะครับ ให้วางตั้งฉากอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม ให้วางตั้งฉากอย่างนี้นะครับ ให้ตัวเอ่อตัวสี่เหลี่ยมยาวๆด้านด้านด้านเนี้ย สี่เหลี่ยมแนวนอนเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ วางอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ วางอย่างนี้นะครับผม ให้สี่เหลี่ยมแนวนอนเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งหมายความว่าสี่เหลี่ยมแนวนอนเนี่ยคือตัวเอาไว้ช่องเมนบอร์ดพวกช่อง SATA ช่องแลนต่างๆ พวกเนี้ยออกมานะครับ อ่ะ แล้วก็วางไว้ขนาบข้างอย่างนี้นะครับ กับฐานนะครับ วางไว้กับพื้นเลยนะฮะอย่าวางข้างบนนะครับผม วางไว้กับพื้นแล้วก็ดันมันมานะครับ ดันมันมารวมกับ ฐานนะครับผม นี่นะครับ จะประกอบอย่างนี้นะครับ และต้องใช้สามเหลี่ยมนะครับ ยึด ยึดมุมนะฮะ ยึดมุม ยึดมุมนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ โดยใช้น็อตตัว เดี๋ยวขอดูน็อตก่อนนะครับ อ่าจะช้าตรงนี้แหละ ไม่ได้แยกน็อตเอาไว้ล่วงหน้านะฮะ อ่า ก็จะช้าเลยนะครับ ไม่ได้แยกไว้นะฮะ ก็ไปยาวๆเลยครับ ผมจะไม่ตัดต่อแล้วแล้วกันนะ ขี้เกียจนะครับ เอาแนวขี้เกียจนะฮะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่แหละจะช้าตรงนี้แหละ อืม มา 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 อันนี้น็อตเมนบอร์ด อันนี้น็อตทั่วไป อันนี้น็อตเมนบอร์ด แหมจะช้านะลืมเลยนะลืม ลืมแกะแยกไว้ล่วงหน้านะ อืม อันนี้ใช้แบบ เกลียวละเอียดนะฮะ เกลียวละเอียดมันก็จะสังเกตง่ายๆก็คือเป็นน็อตที่ มีหัวแบนๆยืดออกมา รอบๆหัวนะครับ จะเห็นหรือเปล่า ไม่รู้นะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปสังเกตดูแล้วกันนะฮะ อ่ะ สามเหลี่ยมนะครับ ติดไว้ อ่า เดี๋ยวขอด้านในก่อนแล้วกัน นี่นะฮะ อ่า <laughs> ยังไงดีให้เห็นเนี่ย ก็ต้องซูมนะ ก็ต้องซูม ซูมมาแล้วกัน มา แหมไม่ได้ซูมนะ เลื่อน เลื่อน เลื่อนมาให้เห็นนะ แหม ซูม ซูมมือนะครับ ซูมแบบ อ่า แมนนวลนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ที่มีนูนๆอยู่สองรูนะครับ เอาที่นูนๆเนี่ย เข้ามาข้างในนะ ส่วนที่เว้าๆเนี่ยให้อยู่ด้านนอกนะครับผม นี่นะครับ โดยใช้น็อตใหญ่นะฮะ ดู ดูแล้วรู้เลยว่าน็อตตัวใหญ่คือยังไงนะฮะ นี่นะฮะ ที่มีหัวประมาณ อขอบหัวมันประมาณหกเหลี่ยมนะฮะ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยม นี่นะฮะ ตัวใหญ่อย่างนี้นะฮะ ขันเข้าไปนะฮะ สองอันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขันให้ดูเลย อาจจะดูยากนิดนึงนะฮะ อาจจะดูยากนิดนึง หรือผมอาจจะทำยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องถ่ายให้เห็นนะ <laughs> อ่ะ เอาฐานออกก่อนนะ อันนี้เรียกว่าฝาแล้วกันนะ ฝา ฝา อืม ยากหน่อยนะ หมายถึงตัวผมเนี่ย อ่ะ นี่นะฮะ อ่ะ ขออนุญาตอย่างนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ <laughs> ขอ ทำอย่างนี้ดีกว่านะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ใช้สองอันนะครับ มันจะมีร่องพอดีเลยนะครับ มันจะมีร่องพอดีเลยนะ อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็คือเอาส่วน เอาส่วนเว้าๆเนี่ย เอาส่วนเว้าๆเนี่ย ออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อจะได้รองรับน็อตได้นะครับ นี่นะ นี่ทำให้ดูยากนะ <laughs> ป้าบเขาให้นะ ซูมเอานะ มองไม่เห็นนะ ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะ ทำเหมือนกันสองฝั่งนะครับ ทำเหมือนกันสองฝั่งนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ เอาตัวเว้าๆเนี่ย ออกมาข้างนอกนะฮะ ส่วนตัวนูนๆเนี่ย ติดกับฝาไปนะครับ อ่ะ ขออนุญาตอีกรอบนะฮะ อ่า อย่างนี้มันจะง่ายหน่อยสำหรับผมนะ แต่สำหรับท่านที่ดูก็จะดูยากหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เพราะว่า ถ้า รู้ รู้มุมอะไรต่างๆแล้วเนี่ย มันจะง่ายมากเลยนะครับ อ่า มันจะมีเทคนิคนิดนึงนะฮะ ในการ ในการสังเกตนะครับ อ่ะ หนึ่งนะ เทคนิคก็คือ เดี๋ยวสักครู่นะ <laughs> ขอขันน็อตหน่อย เทคนิคในการประกอบนะครับ พูดซ้ำไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเป็น dead air นะ ก็คือวางฐานอย่างเงี้ย ตั้งขึ้นมาเพื่อที่ให้มีรูอย่างเงี้ย วางอย่างเงี้ย ส่วนอันเนี้ย ให้ ให้ฐานที่มีรูพวกเนี้ย มาชนกับฐานนะครับ อย่างนี้ ที่ไม่มีรูมาชนกับฐานไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะฮะ ต้องที่มีรูนะฮะ นี่นี่เลยนะครับ ง่ายๆเลย สังเกตที่รูเนี่ย สังเกตที่รูนะฮะนะ แล้วก็สังเกตที่ ฝานะฮะ ให้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนเนี่ยฮะ อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบนไม่ได้นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ ให้รูกับรูมาเจอกันนะฮะ สังเกตง่ายๆเลยฮะ รูกับรูมาเจอกัน แม่แห่ นี่นะครับ แล้วก็ ด้านเนี้ยมันก็จะมีรูที่ ประกบติด พอดีเป๊ะเลยนะอันหนึ่งใช้น็อตตัวเดิมนะครับใช้น็อตตัวเดิมนะ ขออนุญาตอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันจะลำบากผมนะฮะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อ่าแต่สังเกตตามที่บอกไปกี้นี้นะฮะรูกับรูมาเจอกันนะฮะ แหม อ่ะ โอเค ซึ่งขัน รวมกันแล้วยังไม่เสร็จนะฮะ ยังไม่เสร็จนะฮะนี่นะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งนึงนะครับ อ่า อ่าหนึ่งนะขอสุ่มหน่อยว่ารูอยู่ไหนอ่า เจอรูแล้วแหมนี่นะครับก็ขันไปนะฮะก็คือฝั่งละสามตัวนะครับน็อตฝั่งละสามตัว นี่นะครับหนึ่งสองสามนะคะ สี่ห้าหกนะครับยังไม่หมดนะฮะนี่นะครับด้านหลังนะครับมันจะมีรูเชื่อมอยู่สี่รูนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมเห็นไหมอันนี้หนึ่งนะ นี่สองนะ นี่สามนะครับแล้วก็นี่นะสี่นะครับ ขันเหมือนเดิมนะฮะใช้น็อต ตัวเดิมเลยก็ได้นะฮะ ขันไป <coughs> ขันจากด้านนอกนะครับจากด้านนอกนะฮะ ด้านนอกหรือว่า ด้านในก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะครับ <coughs> หรือทางที่ดีหายางนะฮะ วงแหวนที่เป็นยางนะครับหรือเป็นวงแหวน วงแหวนอ่า เขาเรียกว่าแหวน ยางก็ได้หรือเหล็กอะไรก็ได้ที่เป็นแหวนนะฮะ ใส่ใส่เข้าไปนะครับใส่ลองไปก่อนนะมันจะยึดยึดได้แน่นกว่านะครับ <coughs> ไม่ต้องรูนะแหมพูดมากไม่ต้องรูเลยนะ สังเกตรูก่อนนะครับ อ่า โอเค สี่ตัวนะชิ้นละสี่ตัวนะครับมีสี่รูนะฮะ ใครจะใช้สองรูก็ได้นะประหยัดนะแต่ก็ไม่แนะนำนะใส่สี่รูดีกว่าเพื่อที่จะยึด ยึดฐานกับฝาให้มันแน่นๆนะครับ อ่า จะดูยากนะ ไม่ถ่ายให้เห็นนะเพราะว่า ผมเองก็มองลำบากนะ <laughs> เอาให้เห็นเลยอ่ะนี่อ่ะ ต้องชะเง้อมองนะอ่ะ อ่าเห็นแล้วใช่ป่ะโอเค อีกอันนึงนะครับอีกอันนึง ก็จะ เรียกได้ว่าเสร็จสมบูรณ์ในการประกอบแล้วนะฮะ ป้าบเข้าให้นะฮะ นี่นะครับ จริงๆก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะจริงๆต้องรวมกับเมนบอร์ดด้วยนะเรียบร้อยนะ ในการประกอบเคส สอง ดี E A T X นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับรูกับรูมาเจอกันนะฮะ ที่เหลือก็คือ เทียบรูกับเมนบอร์ดนะฮะรูฐานกับเมนบอร์ดนะว่าท่านใช้เมนบอร์ดตัวไหนแล้วก็รูเนี่ยมันตรงกับร่องตรงไหนบ้างนะครับผมแล้วก็ใช้ไอ้น็อตตัวเนี้ย นี่นะครับ นี่นะฮะ ขันเป็นขันเป็นฐานรองขึ้นมานะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมใช้ตัว เมนบอร์ด เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า นะครับ แซด เอ็กซ์ ดี ยู เก้าเก้า ดี สี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบดูว่ามีตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็ใช้ ใช้ตัวหมุนที่แถมมานะครับนี่นะฮะใช้ตัวหมุนที่แถมมานะครับกับอันนี้นะครับเพื่อที่ได้ใส่เข้ามานะเอ้ยใส่เข้าไปให้เป็นใส่เข้ามา ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนลงไปที่ฐานครับตามรูที่เทียบแล้วว่าตรงกับ รูเมนบอร์ดนะครับ อ่า เดี๋ยวตัดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมาใหม่ อ่ะกลับมานะฮะเมื่อกี้จำเวลาไปนะฮะเพื่อที่จะหนีไปขันฐานนะฮะเห็นไหมฮะที่ ที่เห็นนูนๆตามจุดต่างๆนะฮะก็คือฐานรองเมนบอร์ดนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับนี่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของเมนบอร์ดตัว เอ็กซ์ เก้าเก้า แซด เอ็กซ์ ดี ยู เก้าเก้า ดี สี่ นี้ใช้ ที่ผมสังเกตแล้วใช้ได้สิบร่องนะฮะก็ใช้ให้หมดไปเลยนะฮะส่วนในเมนบอร์ดอ่ะมันมีมากกว่าสิบร่องนะฮะแต่ว่าในฐานของ ของเคสเนี่ยมันไม่มีรูที่ตรงกันนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะแต่ถ้าใครอยากได้ก็ใช้วิธี สว่านเจาะเอานะฮะแต่ก็ยุ่งยากหน่อยนะฮะแต่ ก็แล้วแต่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็เอาเมนบอร์ดวางตามร่องที่วางฐานไว้เลยนะครับนี่นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมในการวิธี อ่าไม่ใช่ในการสอนการประกอบเคส สอง ดี E A T X นะครับผมซึ่งเป็นการสอนครั้งที่สามในการ สอนประกอบเคสนะก็ครั้งแรกเป็นเคส สอง ดี A T X อย่างเดียวนะครับผมครั้งที่สองเป็น สาม ดี E A T X นะ สาม ดี นะครับผม E A T X ส่วนอันนี้เป็น สอง ดี นะครับ E A T X นะครับผมก็ หวังว่า จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับ ท่านลูกค้าที่ซื้อเคสทางร้านผมไปนะครับผมก็ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าซื้อได้ก็กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่อุดหนุนกันนะครับผมก็เคส สอง ดี E A T X เนี่ยมีจำหน่ายแยกนะรวมถึงตัว สอง ดี A T X ธรรมดาด้วยแล้วก็ สาม ดี E A T X ด้วยนะครับผม อ่ารวมถึงเมนบอร์ดก็มีจำหน่ายแยกนะฮะที่เห็นนี่นะฮะเมนบอร์ดนะฮะแรมนะครับ อ่า ซี พี ยู นะฮะทั้งหมดทั้งมวลมีจำหน่ายแยกเลยนะครับส่วนเคสเนี่ยคือเคสที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับคือเคสสั่งประกอบนะฮะอันนี้คือคืองานของลูกค้าจริงๆเลยนะนี่เคสเนี่ยก็ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับเมนบอร์ด ซี พี ยู แรมพวกนี้สั่งเข้ามาหมดเลยนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวรอประกอบนะฮะนี่นะฮะอุ้ยนี่นะฮะมีพวก power supply มีพัดลม ซี พี ยู นี่นะครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่พัดลม ซี พี ยู ก็มีจำหน่ายแยกนะครับเป็นตัวนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะฮะตัวสี่ท่อนะครับผมตัวซ็อกเก็ตสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะฮะใช้ได้นะครับผม โอเคอ่ะยังไม่หมดนี่ ลูกค้า ลูกค้า สั่ง Solid State Drive มานะครับสองตัวนะครับ นี่นะนี่ไม่ได้ใส่นะใส่ไปตัวเดียวนะฮะนี่นะฮะอันนี้ไม่ได้มีจำหน่ายแยกนะครับ แต่ว่ามีจำหน่ายอยู่ในเซตประกอบด้วยนะฮะนี่ก็คือนี่หมายถึงเซตประกอบเลยนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ อขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามร้านค้าที่ผมแปะลิงก์ร้านค้าเอาไว้ใต้คำอธิบายนะครับไปดู ไปฝากติดตามร้านค้ากันก่อนนะครับแล้วก็ไปดูว่าสินค้ามีอะไรบ้างนะเผื่อลูกค้าท่านใดตามหาแค่บางชิ้นบางส่วนนะฮะอย่างอยากได้แรมตัวเดียวนะเข้าไปดูก่อนได้นะมีแรมหลายรุ่นนะเป็นส่วนใหญ่เป็นไม่ใช่ส่วนใหญ่แทบทั้งหมดเป็นงาน workstation นะไม่ใช่งาน personal computer นะครับผม แต่ว่าก็เอาไปใช้กับพวก mix and match กับงาน personal ได้นะฮะ อย่างพวกใส่พวกการ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ จี ที เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ทางร้านผมเนี่ยจะเป็นงาน workstation ทั้งหมดเลยนะอย่างเช่นเป็น เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า นะอ่า แรมนะครับ ซี พี ยู เป็นตัว ซี พี ยู Xeon นะครับผมก็โอเค ก็ขอบคุณที่ขอบคุณที่ติดตามอีกครั้งนะครับก็ ขอลาไปก่อนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับกับ สอง ดี E-ATX นะมีจำหน่ายแยกนะครับสวัสดีครับ